Feedback แบบเกินคาดค่ะแบบทุกคนแบบทักหมดเลย แล้วก็ไม่เชื่อว่าหนูจะร้ายได้ขนาดนี้ค่ะ แล้วก็คือตอนแรกเนี่ยมันออกมาในเชิงแบบน่าสงสารด้วย คือร้องไห้ด้วยกรีดร้องด้วยร้ายด้วย แล้วบางคนบอกว่าโรคจิตด้วย <laughs> คือเล่นได้หลาย ๆ อย่างพร้อม ๆ กันนะคะจริงๆเราต้องบอกว่าต้องขอบคุณพี่แอลพี่แอนแล้วก็พี่พลอย ซึ่งวันนั้นก็คือก็ต้องส่งอารมณ์กันนะคะ แล้วก็ผู้กำกับเองก็ต้องเหมือนแบบมาตีความเกี่ยวกับบทด้วยพี่แอนก็แบบมาคุมหน้ากองเลยค่ะต้องขอบคุณทุกคน
แบบนี้จะร้ายกว่านี้อีก
ร้ายหน้าตบเลยค่ะ แบบหลังๆนี่แบบคนต้องหมั่นไส้อะแรก ๆ ยังมีคำว่าน่าสงสารเกิดขึ้นกับสายน้ำผึ้งแต่หลังๆถือว่าอาจจะสมเพชแล้ว
ตอนถ่ายตอนแรกคิดไหมว่าเราจะร้ายออกมาได้ขนาดนี้
คือตอนถ่ายเราก็ไม่รู้ตัวเองหรอกว่าเราเราดูร้ายแค่ไหนก็คือเหมือนแบบอินกับบทละครนะคะ แต่ว่ามันจะมีเหมือนแบบ ฉากเหมือนใกล้แบบเหมือนเรียกว่าทิ้งท้ายสายตาอย่างเงี้ย คนในกองก็บอกว่าอยากจะเตะให้ลงน้ำไปเลย เพราะเดินใกล้น้ำมากตอนนั้นอะไรเงี้ยค่ะก็เหมือนแบบคนในกองก็แบบหมั่นไส้
ตอนแรกก็แบบทางโซเชียลนี่แบบพูดถึงกันเยอะมาก
ดีใจค่ะดีใจเกินคาด เพราะว่า ไม่กล้าหวัง เพราะเราก็ไม่รู้ว่าเวลาเรามาเล่นเป็นลายแล้วเนี่ยเราจะทำได้ถูกใจคนดูไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะเราแบบออกมารวมๆทุกคนจะรู้สึกยังไงอะไรค่ะก็จริงๆบอกหลายๆคนไม่กดดันแต่จริงๆก็กดดันมาก พอวันแรกผ่านไปก็ เหมือนหายเหนื่อยอ่ะเหมือนนั่งอ่านแบบคอมเมนต์ในจีแล้วแบบเหมือนน้ำตาจะไหลอ่ะเพราะว่าวันนั้นจุ๋ยไม่ได้ดูด้วยเพราะจุ๋ยถ่ายละครเนี้ยก็อ่านไปแล้วแบบเฮ้ยมัน มันหายเหนื่อยอะไรเงี้ย
พี่จุ๋ยเรียกว่าเหมือนกลับมา feedback ค่อนข้างแรงมากเลยในส่วนของการเล่นละครกับเรื่องนี้ครับ
กลับมาร้าย
มาร้ายแล้วก็แรง
มันอาจจะเป็นในเรื่องของบทจุ๋ยจุ๋ยจุ๋ยให้เครดิตกับคนเขียนบทเลยนะถือว่าบทละครโทรทัศน์เนี่ยสำคัญมากๆว่าจะทำให้เรื่องนั้นเนี่ยคนดูรู้สึกว่ามันสนุกหรือเปล่าน่าติดตามหรือเปล่า อันดับแรกเลยต้องบท แล้วก็ผู้กำกับแล้วก็ผู้จัดก็มีมีมีส่วนค่ะที่ทำให้ทุกอย่างมันเขาเรียกว่าครบสมบูรณ์แบบครบรสอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เราในฐานะแสดงเรายินดีทำตามทุกอย่างที่ทุกคนบีฟแล้วก็ได้นักแสดงมากฝีมืออย่างพี่พลอยพี่โป๊ปด้วยล่ะค่ะมันก็เลยเหมือนแบบเขาเรียกว่าอะไรมันส่งอารมณ์กันอ่ะมันมัน
เขาบอกว่าเล่นไปสองตอนเนื้อหอมมาก
โอ้ เฮ้ย
ส่งผู้จัดลุมจีบกันเรียบ
ก็มีมีโทรมาค่ะมีโทรมาแต่ว่า เอ่อยังรับไม่ได้เพราะว่าติดด้วยเงื่อนไขเวลาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ติดอะไรยังไงคือโทรมาเยอะขนาดไหนแบบกระแสออกไปแค่สองตอน
ก็มี feedback ที่ดีเหมือนกันนะคะแล้วก็ เหมือนแบบผู้ใหญ่ก็ชมมาแล้วก็จริงๆคนรอบข้างแล้วก็เหมือนประชาชนคนธรรมดาที่เราเจอเขาเนี่ยเขาแบบมันจังเลยนะเล่นได้ร้ายมากเล่นได้น่าสงสารมากมันก็มีแบบ feedback ที่มันดีเกินคาดกว่าเรื่องอื่นๆที่เราเคยเคยเจอ
แล้วเราปฏิเสธไปกี่เรื่อง
บทร้ายไปเลย
ปฏิเสธไปกี่เรื่องอ่ะ
ไม่ได้อยากปฏิเสธเลยเสียดายมากๆเลยค่ะเพราะว่ามันมาในช่วงที่เราแบบมีงานต่ออยู่พอดีอะไรอย่างเงี้ยค่ะถ้าเป็นไปได้ก็อยากรับไปทุกเรื่อง
พี่หนามว่า
อย่างนี้จะติดใจรับบทร้ายไปเลยไหมคะเล่นบทร้าย
ถือว่าค่ะบทร้ายเนี่ยอาจจะต้องแบบมันอาจจะไม่ได้ทุกครั้งที่เราจะต้องรับบทนี้อะไรเงี้ยมันอาจจะต้องมีบทอื่นๆบ้าง เพื่อจะได้ไม่เบื่อจุ๋ยว่าที่คนดูเนี่ยรู้สึกแปลกใหม่กับการที่จุ๋ยมาเล่นไลฟ์อาจจะเพราะว่าเคยเห็นจุ๋ยแบบแบบอื่นมาพอมาเล่นไลฟ์มันรู้สึกแตกต่างแล้วเราก็จะกลับไปให้มันแตกต่างเรื่อยๆจะได้ไม่ไม่เบื่อกันมากกว่า
พี่หนามพี่หนามได้ดูบ้างไหมคะ
พี่พี่หนามว่าไงบ้างครับ
feedback คนใกล้ตัว
พี่หนาวลงไอจีให้
เออ <laughs>
รัตยา on fire
เออ
คือแบบกำลังแบบไปเอ่อ เอาทะเบียนสมรสอะค่ะไปปาหน้าอะไรอย่างเงี้ยเขาก็แบบลงไอจีอะไรอย่างเงี้ยว่าเขาดูแต่ว่าเราก็ไม่รู้ว่าเขาดูเพิ่งเห็นในไอจีเขา
เขาคอมเมนต์ยังไงบ้างหืมร้ายนะอะไรอย่างเงี้ย
เขาบอกว่าเขาสงสาร
อ๋อ
คือวันแรกเขาสงสารอะไรอย่างเงี้ยแบบไม่อยากให้ร้องไห้คือวันแรกหนูแบบร้องไห้เยอะอะไรอย่างเงี้ยค่ะแม่ก็สงสารแม่บอกว่าจริงๆแม่ไม่ได้นิยมเมียน้อยนะแต่ทำไมดูแล้วสงสารแล้วก็อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อ
เขามีอาการกลัวๆพี่จุ๋ยไหมครับเนี่ยตอนนี้
ชีวิตจริงเป็นอย่างนี้อะไรอย่างเงี้ย
ไม่กลัวสิ
เขาบอกชีวิตจริงอะขนาดนี้นะอย่างงี้เปล่า
เออมีแซวไหมคะ
ไม่ไม่ชีวิตจริงหนูไม่เคยทำแบบนั้นหนูไม่เคยแบบว่าอะไรอย่างนั้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็จะเป็นแบบว่าขำๆกันไปแบบเหมือนแบบคอยคอยคอยเหมือนให้กำลังใจในการทำงานมากกว่า
เห็นว่าเห็นว่าละครโกอินเตอร์
เห็นล่าสุดเพิ่งจะฉลองไปมีอิตาลีไป
อ่าเป็นแค่วันวาเลนไทน์ค่ะซึ่งเป็นวันแรกที่เราได้เจอกันนั่นเองไม่ไม่ไม่ได้ครบรอบที่คบกันนะแต่ครบรอบที่เจอกัน
เป็น มีแบบว่าได้ของขวัญหรืออะไรอย่างงี้ไหมคะมีได้ของขวัญ
คะปีเดียวปีเดียว มีเป็นก็เป็นช็อกโกแลตอะค่ะแล้วพี่หนำก็เขียนข้างหลังอะไร
หรือว่าเจอกันวาเลนไทน์ปีที่แล้ว
พี่จุ๋ยให้อะไร
เจอกันแต่ว่าไม่ไม่ได้เริ่มคบกันแต่ว่าเราก็เลยนับว่าเป็นวันที่เจอดีกว่ามันจำง่ายแล้วมันเป็นวันแบบเออพิเศษดีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
จุดเห็นว่า
วาเลนไทน์เราก็เลยพิเศษกว่าทุกๆปีไปเลย
ไม่เขาบังคับให้ไปกินข้าวกับเพื่อนเขาอะไรเงี้ยเพื่อนเขามาจากอเมริกาก็ต้องบังคับไปแต่ก็พาไปไหว้พระพระพระตรีนะพาแฟนคลับจากไอ้พาเพื่อนต่างชาติไปอะไรเงี้ย